คฤหาสน์หรูของต๋อย ไตรภพจากทนายสู่พิธีกรค่ะ ใช้เสียงจนได้ดีมีสมบัติร้อยล้านอาณาจักรต๋อย ไตรภพที่ไม่เคยให้ใครเข้าค่ะ เรียกได้ว่าสมบัตินี้เนี่ยร้อยล้านเลยทีเดียวทำจากการเป็นพิธีกรอาณาจักรหรูไม่เคยเปิดให้ใครดูมาก่อนค่ะเป็นอีกหนึ่งพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่ให้ข้อคิดคติสอนใจในการทำมาหากินทั้งชีวิตคู่ อีกทั้งยังเป็นผู้ให้ที่แท้จริง สร้างคนสร้างอาชีพอย่างไม่มีหยุดยั้งค่ะ จนกระทั่งมีครอบครัวคำสอนที่มีค่านั่นก็คือส่งต่อไปยังทายาทรุ่นต่อไปจากคำที่ว่าเงินธนงที่ทำไว้ให้นั้นกินได้จนลูกหลาน แต่หากมีสิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไรแม้แต่สตางค์เดียวก็จะไม่เหลือ พิธีกรเบอร์ต้นของเมืองไทยอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมมากๆ ล่าสุดเจ้าตัวใจอ่อนยอมเปิดบ้านให้ได้ชมกันค่ะ เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆ มีต้นไม้ใบหญ้า ขนาดภาพติดผนังเนี่ยยังราคาเกินล้าน สารภาพแล้วเลยค่ะว่าเป็นคนหวงของเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเลย 20-30 ปีที่เคยใส่จะลุ่งลิ่งขนาดไหน สุดช้ำคือเมียขโมยชุดเก่งไปทิ้ง โรงรถเนี่ยแน่นขนาดแต่ไม่ขายแต่จะเก็บเงินเก็บของทุกอย่างไว้ เจ้าตัวบอกว่าบ้านนี้เนี่ยไม่เคยรับแขกเลยนะ ไม่เคยเปิดให้ใครเข้ามาดูก่อน ชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในบ้าน ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ มีประเทศเดียวที่ชอบก็คือญี่ปุ่น เพราะชอบทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่น แล้วก็เกือบจะซื้อโรงแรมออนเซ็นที่ญี่ปุ่นแล้วด้วย แต่เมียห้ามไว้ เพราะว่าถ้าซื้อจะไม่ได้ไปเที่ยวก็จะต้องไปทำงานอีก แถมยังไม่ได้ซื้อแต่เดี๋ยวจะซื้ออยู่ดีแหละ มีบ้าน3หลังเอาไว้เก็บรถ เพราะว่าซื้อรถแล้วไม่ค่อยได้ขาย มีเยอะมาก ยอมรับว่าจิตนั่นแหละคือเป็นจิตอยู่นะ มีรถเยอะมาก แต่ก็เก่าเท่าไหร่ก็ไม่ตัดใจขายหรอก โอ้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดมากๆเลยแหละค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ